สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อ แนวทางตัวเลขของพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาเด้อครับผม แนวทางลาวพัฒนาพ่อบางพีครับ หมวดว่าหันเลขของพอก็คือ เลข หลักสิบ หลักหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะที่ว่าเดินดีครับผมครับ นำเชียร์พารวยก็สังเกตมาหลายงวดแล้วครับผมครับ ส่วนมากสิเดินดีจุดนี้นะครับผมแต่ว่าจุดอื่นก็อย่ามองข้ามครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นบนล่างของพอหรือว่าเลขจับคู่ครับผมครับ ก็มีจับคู่เขาหลายงวดอยู่ครับผม แต่ว่าที่ว่าเลข เด่นเดินดีนี่จะเป็นอ่าสิบหน่วยล่างได้อครับผมครับบางทีก็มี อ่าสิบหน่วยบนครับผมมี อ่าเป็นบางงวดครับพี่น้องเนาะแต่ว่า สิบหน่วยล่างพ่อบางพีนี่ถือว่า อ่าเดินดีครับผมที่ตามมามีหลุดอยู่งวดหนึ่งครับผมครับมีงวดมีหลุดอยู่งวดหนึ่งครับพี่น้องเนาะคือว่า บอบอมาลางครับผมครับบอเห็นเลขล่างสิบหน่วยนั่นแต่ว่าก็เห็นในสิบหน่วยบนอยู่ครับผมในงวด ที่ หลุดไปครับผม เอามานี่ นำเชียร์พารวยจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิง เลขเด่นเลขจับคู่พอบางพี่ครับผม พร้อมกับเลข สิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะสิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างครับ โดยเฉพาะสิบหน่วยล่างเนี่ยครับผม ครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิงไปประกบกับเลขเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผมครับ ถือว่าเป็นเลขเด่น ที่เดินดีเด้อครับผมครับ ตั้งแต่ตามมาครับผมมีหลุดงวดเดียวครับพี่น้อง ครับนอกนั้นก็ไปทั้งบนทั้งล่างครับผมแล้วแต่จะไปครับพี่น้องเนาะแต่ว่าต้องมีให้เห็นครับ แต่ที่สำคัญครับพี่น้องเนาะครับ สองงวดติดแล้วครับผมที่มาจับคู่กับพอบางพี่สิบหน่วยล่างครับพี่น้อง เลขของ เอฟ ซี เดินดีครับ ที่ต่อเนื่องนะครับผมที่ผ่านมากับมี ป้าป่าอยู่ครับผมที่ว่า จับคู่กันได้ครับพี่น้องระวัง เลขสิบหน่วยล่างพ่อบางพีกับ เลขเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้นี่แหละครับผมครับก็มีอยู่ ต่อเนื่องอยู่ครับพี่น้องเนาะที่ประกบคู่กัน เป็นเลขเกิดได้ครับผมเป็นเลขจับคู่เขาครับพี่น้องเนาะล่าสุดนี่ เขาเทิงบนเทิงล่างเลยครับผม บ่ว่าจะเป็น สองเก่าหรือว่าหกเก่าครับผมครับ แล้วก็งวดย้อนหลังไปอีกอีกงวดหนึ่งครับพี่น้องเนาะก็ไป จับคู่กันเข่าเก้าแปดแปดเก้าครับครับ ก็มาเชียร์กะเน้นย้ำอยู่ครับพี่น้องเนาะว่าเอาเลขเด่นเดินดีของเพิ่นนี่ ไปจับกับพอบางพี่ครับผม งวดว่างหันเดินทางไปหนองบัวครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ก็เลยบ่ได้ อ่าจับเลขให้เบิ้งครับผมแต่ว่าในคลิปนี้จะเห็นให้เบิ้งเด้อครับพี่น้องจังใดก็เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าพี่น้องอ่าจะเอาเลขของ อ่าเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ไปจับกับพอ อ่าเจริญศิลป์ก็ได้ครับพี่น้องครับผมหรือว่าพี่สาวเกาหลีก็ได้ถ้าเป็นคนละโตครับผมแต่ว่าในคลิปนี้ ก็มาเชียร์เบิ่งว่าเลขของพอบางพี่กับ อ่าเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้นี่เพิ่นจะสอดคล้องกันอยู่ครับผมครับไปรับชมรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไปก็เช่นเคยครับผมครับ นำเชียร์พารวยกะ ขอขอบพระคุณพอบางพี่เด้อครับผมครับแล้วก็ขอบพระคุณ อ่า เอฟ ซี ใจดีครับผมส่งแนวทางเด่นเดินดี มาให้ครับพี่น้องเนาะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนาพอบางพี่งวดวันที่ หกตุลาคมเด้อครับผม เด่นบนล่างสองกับหกครับ สองกับหก สองตัวบนล่าง สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดครับ หก สาม หก สี่ เจ็ด สาม เจ็ด แปด เน้นไปที่สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สามครับผม ตัวกันมีสี่ สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ครับเน้นตัวกันมีสี่ สามเด้อครับผม แล้วก็มาที่เลข สามตัวบนครับ สาม สอง เจ็ด ครับลมพัดโทษโทษครับพี่น้อง สาม สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สามครับผม ส่วนเลขสิบหน่วยบนครับ สาม สี่ เจ็ด สิบหน่วยล่างนี่แหละครับผมแถวสุดท้ายครับพี่น้อง สอง สาม หกครับ สอง สาม หกเด้อครับพี่น้อง เลขพ่อบางพีลาวพัฒนา ครับ สิบหน่วยล่างสอง สาม หก แต่ว่าก็ไปชนเลขเด่นเพิ่นอยู่ครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่างสองกับหก ครับ เอาคลิป พิเศษให้ครับพี่น้องเนาะจะเอาตัวสอง สาม หกนี่แหละครับพี่น้องที่เดินดีๆนี่ครับผมไปจับคู่กับเลขของ อ่า เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับพี่น้องเนาะครับที่ได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้เด้อครับผมครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผมนี่คือเป็นข้อมูลงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะครับวันที่สี่ได้ครับผมเอามาให้เบิ่งย้อนหลังครับ เด่นเดินดีเพิ่นได้เก้าครับพี่น้องเนาะ พอบางพี่เพิ่นได้สองสามหกครับผม เลขสามตัวเด่นทั้งสองท่านนี่มาประกบกันสิได้ ครับผม ติดสองเก้าแล้วก็ เก้าหกครับพี่น้องเนาะเก้าเพิ่นมาครับผมจับคู่สองกับหกนี่ครับพี่น้อง เลขออกหกสองเก้าเก้าหกครับ นี่คืองวดวันที่สี่นะครับผม ครับมางวดวันที่สองครับผมวันที่สอง เลขเพิ่นกับมาเก้าอีกครับพี่น้องเนาะไปจับกับแปด ได้เก้าแปดออกลางครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเฮ็ดเบิ้งไปครับพี่น้องเนาะ เพื่อเข้าอีกครับผม เอาครับพี่น้องมากงวดนี้ครับผม เลขของเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้เพิ่นได้สามสี่ห้าครับผม พอบางพี่ได้สองสามหกครับ อันนี้ลงคลิปไปแล้วเด้อครับผมว่านนี้ครับผมเพิ่นได้สามสี่ห้าครับ ตัวนี้อ่าของพอบางพี่ได้สองสามหกครับผม ได้ตัวเก้าครับพี่น้องเนาะสองสามหก ก็เลยมาประกบให้เบิ้งครับพี่น้องครับผม นี่ครับ ชุดประกบ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้เพิ่นได้สามสี่ห้าพ่อบางพีสองสามหก จับคู่สองตัวบนล่างกลับด้วยครับผมสามสองสามสามสามหก สี่สองสี่สามสี่หก ห้าสองห้าสามห้าหกครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ถ้ามาข้องเก้าครับผมเลขก็จะมีประมาณนี้ได้ครับผมเก้าหางครับ สองสาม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 หก สี่สองสี่สามสี่หก ห้าสองห้าสาม ห้าหกครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผม อันนี้คือภาพร่วมครับพี่น้องเนาะครับ เลขของพ่อบางพีครับถึงไปจับอยู่ตัวนี้ก็ชนคือเก่าครับผมเพราะว่าเลขเพิ่นมา สองสามหกอยู่แล้วครับ นี่แหละครับผม ขอให้งวดนี้มาคือเก่าครับผม มาคือยังสองงวดที่ผ่านมาเด้อครับ ครับ นี่จับออกมาได้เก้าหางครับพี่น้อง บ่มีหลักครับพี่น้องเนาะไปได้ทั้งบนอ่าไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยครับผมครับเลขพอบางพี่เพิ่นก็เป็นสิบหน่วยล่างครับผม สองสามหก ครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับของพอบางพี่ครับผมกับของเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับมื้อนี้ก็มาเชียร์กับมีเวลามาประกบคู่ให้เด้อครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอาเพื่อได้โชคได้ลาภครับพี่น้องเนาะครับคือยังงวดที่ผ่านมาครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันที่หกตุลาคมหกสิบหก ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมแนวทางลาวพัฒนาครับผมจะมานำเสนอนำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมจะเป็นแนวทางตัวเลขร่วมเซียนเด้อครับพี่น้องร่วมเซียนบ่ว่าจะเป็นพี่ประกายพี่พรปู่ขุนเซียนกระทุ่มแบนครับผม ครับแล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเจ็ดแปดเซียนร่วมกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ